นี่แหละ
สองหนึ่ง
อ่ะ
ทอง
ข้อที่สองนะครับ แม่ค้าขายทองม้วนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กล่อง ราคากล่องละ สี่สิบห้า บาทนะครับ แม่ค้าจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะครับ ให้นักเรียนมาแสดงวิธีทำนะครับ จากนั้นเอาส่วนที่คำถามเขาถามนะครับ ก็คือแม่ค้าจะได้เงินทั้งหมดเนี่ย เอามาเขียนตรงนี้ครับ แม่ค้า
คุณลากข้อสองครับ
อันนี้ข้อสองนะครับ
ไม่ใช่ครับ
อะไรนะครับ
อันนี้มันข้อสาม
อันนี้ตัวอย่างที่สอง ข้อสองให้นักเรียนทำครับ อันนี้ครูเอาตัวอย่างที่ข้อสามมาทำเป็นตัวอย่างที่สอง เข้าใจบ่นี่ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหล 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 เอามาดู เอามาดูตัวอย่างที่สองเลยนะครับ เป็นข้อสามของนักเรียนนะครับ แล้วทำตามไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ ส่วนข้อสองให้เรียนไปทำเองนะครับ เพราะมันไม่ได้ยากนะครับ เอาตัวอย่างที่สองนะครับ ให้เอาสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ มาเขียนนะครับ แม่ค้าจะได้เงิน ได้เงินเท่าไหร่ล่ะ เอาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคูณกับ สี่สิบห้านะครับ จากนั้นเอาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคูณสี่สิบห้ามาเขียนบรรทัดต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดคูณสี่สิบห้า เท่ากับ ใช้ ใช้เนื้อหาที่ผ่านมานะครับ ในการทำนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเนี่ยอยู่ใกล้อะไร อยู่ใกล้ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหมครับ
สิบ
อ่า นักเรียนก็เอามาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ลบ ลบเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ลบ ลบสอง อ่า ลบสองนะครับ แล้วก็คูณด้วย สี่สิบห้า จากนั้นเอา สี่สิบห้า คูณแจกแจงเข้าไปข้างในครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ คูณ สี่สิบห้า ใส่วงเล็บด้วยนะครับ ลบกับ สอง คูณ สี่สิบห้า ทีนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ คูณ สี่สิบห้า ได้เท่าไหร่ครับ ได้ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ ลบกับ สอง คูณ สี่สิบห้า ได้เท่าไหร่ ได้ เก้าสิบ อ่า เจ็ดพันสองร้อย ลบ เก้าสิบ ได้เท่าไหร่ครับทีนี้ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบ นะครับ เสร็จแล้วตอบได้เลย ตอบนะครับแม่ค้าจะได้เงิน เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบ นะครับ เสร็จแล้วสำหรับตัวอย่างที่สองนะครับหรือข้อที่สามของนักเรียน ดูทันไหมนะครับเราคุณครูจัดวิดีโอไว้ให้อยู่นะครับตั้งแต่ตัวอย่างที่สองเป็นต้นไปนะครับ เราก็จะลงเอาไปลงใน YouTube ให้นักเรียนได้ดูย้อนหลังนะครับหรือสำหรับนักเรียนคนไหนที่ไม่ได้มาดูนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่สามนะครับ
เดี๋ยว
ไปตัวอย่างที่สามเลยนะครับ ฮัลโหล ทันไหมเอ่ย ใครมาจุดเทียน อ่ะไปต่อนะครับข้อตัวอย่างที่สามนะครับ แม่ซื้อน้ำตาลทรายเจ็ดถุงแต่ละถุงหนัก หนึ่งพัน กรัมนะครับนำไปใช้ทำขนมสามถุง แม่จะเหลือน้ำตาลทรายกี่กิโลกรัม นักเรียนมาดูตรงนี้นะครับ ไอ้คำ คำว่ากิโลกรัมกับกรัมเนี่ย มันต่างยังไงกันยังไงครับกี่กรัมมันถึงจะกี่กรัมถึงจะได้หนึ่งกิโลกรัมครับนักเรียน
สิบกรัม
สิบกรัม สิบกรัมมันน้อยโพดไม่ใช่กำมือหนึ่งนะครับกำกำคือกำเล็กๆนะครับ
ร้อยกรัม หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยกรัมคืออ่าหนึ่งร้อยกรัมนะครับใครบอกหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยกรัม
ตัว
เท่ากับ อ่าหนึ่งร้อยกรัมเท่ากับหนึ่งขีดนะครับ
อ่า
อ้าว แล้วแล้วกี่กรัมถึงจะได้หนึ่งกิโลกรัม
พันกรัม
อ่า หนึ่งพัน กรัมนั่นเองนะครับ หนึ่งพัน กรัม จะเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม
หนึ่งกรัม
เพราะฉะนั้นโจทย์เขาให้หน่วยมาเป็นเป็นกรัมแต่เวลาตอบเขาให้ตอบเป็นกิโลกรัมเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องมาดูว่า มันกี่มันกี่พันกรัมล่ะถึงจะเป็นหนึ่งกิโลกรัมแล้วก็มาได้เนื้อเนื้อเออมาได้แล้วอ่ะ หนึ่งพัน กรัมนะครับคือหนึ่งกิโลกรัมจากนั้นเอามานะครับเข้าสู่เนื้อหาเลยวิธีทำ เอาโจทย์นะครับที่ถามนะครับเนี่ยแม่จะเหลือน้ำตาลทรายเนี่ยเอามาเขียนก่อนเลยแม่จะเหลือ แม่จะเหลือน้ำตาลทราย จากน้ำตาลทรายมีทั้งหมดกี่ถุงครับนักเรียน ทั้งหมดมีเท่าไหร่ครับ มีเจ็ดถุง อ่า ใช้ไปเท่าไหร่ครับ สามถุงใช้ไปก็คือลบด้วยสามนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเจ็ดลบสามนะครับ แล้วก็ถามว่าเหลือเท่าไหร่ ก็ให้เราคูณกับเท่าไหร่ครับ แต่ละถุงหนัก หนึ่งพัน กรัมก็คูณเข้าไปกับ หนึ่งพัน นั่นเอง แบบนี้เป็นต้น จากนั้นก็ให้นักเรียนเอาตรงเนี้ยมาเขียนบรรทัดต่อไปนะครับ จะเป็นก็จะเป็นเจ็ดลบสามคูณ หนึ่งพัน นะครับ เท่ากับ มันคูณ หนึ่งพัน แบบนี้ให้นักเรียนแจกแจง หนึ่งพัน เข้าไปนะครับ ก็จะได้เจ็ดคูณ หนึ่งพัน นะครับ ตัวแรกนะครับ ลบกับสามคูณ หนึ่งพัน ก้อย ถามก้อยเลย ก้อย ลุงนภาอยู่ไหมครับ ลุง ลุงนภาเห็นเป่าเค้กอยู่เมื่อกี้ อยู่ไหมครับ
ไม่
ลุงนภาเจ็ด เจ็ดคูณหนึ่งพันได้แล้วครับ ลุงนภา ลุงนภาเจ็ดคูณหนึ่งพันได้เท่าไหร่ครับ อ่ะ ลุงนภาไปไหนแล้ว ฮัลโหล มีใครอยู่บ้างเนี่ย อ่ะ ถามบีมแล้วกัน บีม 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 บีมอยู่ไหมเอ่ย
จุฬา
อยู่ค่ะ
อ่า เจ็ดคูณหนึ่งพันได้เท่าไหร่ครับ
น้ำหลัง
ได้เจ็ดพันค่ะ
อ่า ได้เจ็ดพันนะครับ ก็จะได้เจ็ดพันลบกับสามคูณหนึ่งพันได้อะไรครับ
ได้สามพัน
ได้อะไร
สี่พันครับ
สามคูณหนึ่งพันได้อะไรบีม
สามพันค่ะ
อ่า ได้สามพัน ก็จะได้เจ็ดพันลบสามพันเหลือเท่าไหร่ครับบีม เหลือเจ็ดพันลบสามพันเหลือ
เหลือสี่พัน
อ่า เหลือสี่พัน แสดงว่าแม่จะเหลือน้ำตาล สี่พัน กรัม แต่เวลาเขาตอบเขาให้ตอบเท่าไหร่ครับ
กิโล
กิโลกรัม แล้ว หนึ่งพัน กรัมคือหนึ่งกิโลกรัม สองพัน กรัมก็คือสองกิโลกรัม ถ้า สี่พัน กรัมคือเท่าไหร่ครับ
สี่พันกรัมก็กี่กิโลกรัม
อ่า สี่กิโลกรัม เพราะฉะนั้นก็ให้นักเรียนตอบ แม่ จะเหลือน้ำตาลทราย สี่กิโลกรัม อ่า ง่ายๆครับ แค่นี้ ยกตัวอย่างจากตัวอย่างทั้งสามข้อมีใครสงสัยข้อไหนไหมครับ มีใครไม่ทันข้อไหนไหม อ่า ไม่มีนะครับ ไม่มี เดี๋ยวคุณครูจะเอาวิดีโอตัวเนี้ยที่อัดไว้ตรงนี้นะครับ ไปลงใน YouTube ให้นักเรียนได้ดูย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ